คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในคืนที่เงียบที่สุด มีสายตาบางคู่กำลังเฝ้ามองคุณอยู่ เสียงไม้ลั่น เงาดำที่ไม่ควรมี แอร์และลมหายใจที่ไม่ใช่ของใครในบ้าน ถ้าพระเจ้ากำลังมองอยู่จริง คืนนี้กำลังจะตัดสินอะไรบางอย่าง คุณกล้าพอหรือไม่ ที่จะอยู่จนถึงวินาทีสุดท้าย เพื่อรู้ความจริง ของคืนที่พระเจ้าทรงเฝ้ามองค่ำคืนนั้นเงียบผิดปกติ ลมไม่พัด แม้แต่ใบไม้ก็หยุดไหว บ้านไม้เก่าตั้งอยู่ริมทุ่ง แสงตะเกียงเล็กส่องสว่างเพียงมุมเดียว กลิ่นธูปลอยอ้อยอิง ผสมกับกลิ่นดินชื้นหลังฝน ชายเจ้าของบ้านนั่งพนมมือ ดวงตาจ้องไปยังรูปบูชา เสียงสวดแผ่วเบา สั่นเล็กน้อย เหมือนใจไม่มั่นคง ทันใดนั้น อากาศเย็นวาบ เปลวไฟตะเกียงเอ็นเอียง เงาบนผนังบิดเบี้ยว เสียงไม้ลั่นดังจากด้านในบ้าน ช้า หนัก เขาหยุดสวด หัวใจเต้นแรง ความเงียบหนาทึบ กดทับการหายใจ เสียงฝีเท้าดังขึ้น ทั้งที่ทุกคนอยู่ครบในบ้าน พื้นไม้สั่น เหมือนมีน้ำหนักกดลง เหนือเย็นซึมจากฝ่ามือ แม้ร่างกายไม่ขยับ ดวงตาเหลือบมองไปยังประตู เงาดำยาวทอดเข้ามา แสงตะเกียงไม่ถึงปลายเงา ความมืดกลืนกินส่วนที่เหลือ เสียงกระซิบต่ำดังใกล้หู ถ้อยคำไม่ชัด แต่ทำให้หัวใจสะดุด ผนังเย็นจัด เมื่อแผ่นหลังแนบทิ้ง เสียงลมหายใจแปลกปลอมดังขึ้น ช้า ลึก เขารู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก เหมือนบางสิ่งกำลังเฝ้ามอง รูปบูชาสั่นไหว ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง เปลวไฟสว่างวาบ แล้วหรี่ลง เงาดำเคลื่อนไหว สวนทางกับแสง พื้นใต้เท้าเย็นจัด จนปลายเท้าชา เสียงโลหะกระทบกันดังแผ่ว มาจากมุมมืดของบ้าน ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัด บรรยากาศตึงเครียด เหมือนเวลาหยุดเดิน เขารู้สึกถึงสายตาที่มองไม่เห็น จับจ้องทุกการเคลื่อนไหว เสียงสวดหลุดออกมาอีกครั้ง เบา สั่น เงาดำนั้นหยุด เหมือนฟังอยู่ อากาศหนักอึ้งขึ้น จนหน้าอกแน่น แสงตะเกียงสะท้อนบางสิ่งบนพื้น รอยแตกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จากรอยแตกนั้น ลมเย็นพุ่งขึ้น เสียงครางต่ำดังแว่ว ไม่รู้ต้นทาง หัวใจเต้นแรง เร็ว ไม่เป็นจังหวะ เขารู้สึกได้ คืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา และบางสิ่งกำลังยืนยัน ว่าในความมืดนี้ มีผู้เฝ้ามองอยู่จริงเงียบงันกลับมาครอบงำอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่มีน้ำหนัก เหมือนบางสิ่งกำลังกดทับอากาศ ชายเจ้าของบ้านกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก แม้เหงื่อจะไหลไม่หยุด แสงตะเกียงสั่นไหว เงาบนผนังยืดยาว บิดเบี้ยวราวกับมีชีวิต เสียงไม้เก่าดังลั่นอีกครั้ง คราวนี้มาจากใต้พื้น ใกล้เท้ามากขึ้น พื้นไม้เย็นจัด ความเย็นแทรกผ่านฝ่าเท้า แล่นขึ้นมาตามขา เขารู้สึกถึงแรงสั่น เบา แต่ต่อเนื่อง เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนตัวอยู่ด้านล่าง ช้า และอดทน เสียงลมหายใจแปลกปลอมดังขึ้นอีก ใกล้กว่าเดิม หนักกว่าเดิม กลิ่นธูปจางหาย ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นอับชื้น คล้ายดินที่ถูกขุดขึ้นมาใหม่ ดวงตาเหลือบมองไปรอบห้อง ทุกมุมยังคงเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รูปบูชาบนหิ้งสั่นเบาๆ โลหะกระทบไม้เกิดเสียงแผ่ว เหมือนการเตือน หัวใจเต้นแรง แรงจนรู้สึกได้ที่ขมับ เขาพยายามตั้งสติ พนมมือแน่นขึ้น ปลายนิ้วเย็นเฉียบ เสียงสวดเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่สม่ำเสมอ เหมือนเสียงที่สั่นออกมาจากความกลัว ทันใดนั้น ตะเกียงกระพริบแรง แสงดับวูบชั่วขณะ ความมืดกลืนทุกอย่าง ในความมืดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นชัดเจน เสียงเล็บขูดไม้ ช้า ยาว ขนลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอถึงแผ่นหลัง ลมหายใจสะดุด แสงตะเกียงกลับมาอีกครั้ง สว่างน้อยกว่าก่อน แต่พอให้เห็นบางอย่าง รอยแตกบนพื้นขยายกว้าง เสี้ยนไม้แยกออก เหมือนถูกดันจากด้านล่าง ลมเย็นจัดพุ่งขึ้น พัดชายเสื้อปลิว เสียงครางต่ำดังขึ้นจากรอยแตกนั้น ยาว แผ่ว แต่ชัดเจน ดวงตาของชายเบิกกว้าง มือสั่น แต่ยังพนมแน่น เงาดำบนผนังเปลี่ยนรูป ไม่ใช่เงาของเขา ไม่ใช่เงาของตะเกียง มันสูง ผอม และเคลื่อนไหวช้า เงานั้นค่อยๆ ยืดขึ้น เหมือนกำลังลุกยืน อากาศในห้องหนักอึ้ง การหายใจยากขึ้น หน้าอกแน่น เสียงลมหายใจนั้นดังใกล้หู ร้อน และเย็นในเวลาเดียวกัน เขารู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนมีสายตามากกว่าหนึ่งคู่กำลังเฝ้ามอง พื้นไม้ส่งเสียงแตก รอยร้าวแยกยาวออกไป ใกล้เท้ามากขึ้น แสงตะเกียงสะท้อนบางสิ่งในรอยแตก พื้นผิวมันวาว เหมือนผิวหนังที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นเร็ว จนแทบเจ็บ เสียงสวดขาดห้วง คำพูดติดอยู่ในลำคอ เงาดำเริ่มแยกออกเป็นหลายเงา ซ้อนทับกัน เคลื่อนไหวไม่พร้อมกัน ผนังเย็นจัด เหมือนความเย็นแทรกซึมออกมาจากเนื้อไม้ เสียงโลหะดังอีกครั้ง คราวนี้มาจากหลังเขา ลมหายใจสะดุด เขาไม่กล้าหัน อากาศเหมือนหยุดนิ่ง เวลาถูกยืดออก เสียงหัวใจดังในหู กลบทุกเสียงอื่น แสงตะเกียงเริ่มเอียง เหมือนมีแรงบางอย่างดึง เงาดำหนึ่งขยับเข้ามาใกล้ ใกล้จนเงาทาบลงบนมือที่พนม มือชา ความรู้สึกค่อยๆหายไป เสียงกระซิบดังขึ้นหลายทิศ ถ้อยคำไม่ชัด แต่แฝงแรงกดดัน รูปบูชาบนหิ้งเริ่มสั่นแรง เหมือนกำลังต้านบางสิ่ง ลมหมุนวนในห้อง พัดธูปที่เหลืออยู่ให้ล้มลง กลิ่นควันจางๆลอยขึ้น ผสมกับกลิ่นอับ ชายเจ้าของบ้านรู้สึกถึงแรงสั่นในอก ลึก หนัก เหมือนบางสิ่งตอบรับการสวด เงาดำหยุดชะงัก การเคลื่อนไหวไม่มั่นคง แต่พื้นใต้เท้ากลับสั่นแรงขึ้น รอยแตกขยายกว้าง เสียงจากด้านล่างดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้ และชัด อากาศเย็นจัดจนลมหายใจเป็นไอ ทั้งที่เป็นคืนอากาศอุ่น แสงตะเกียงสว่างวาบ แล้วหรี่ลงอย่างรวดเร็ว ในวินาทีนั้น เขารู้สึกชัดเจน คืนนี้ไม่ใช่เพียงคืนแห่งความหวาดกลัว แต่เป็นคืนที่บางสิ่งกำลังถูกตัดสิน และสายตาที่มองอยู่นั้น ยังไม่ละไปจากบ้านหลังนี้แรงสั่นสะเทือนค่อยๆผ่อนลง ความเย็นที่กดทับอากาศเริ่มจางหาย เงาดำที่ซ้อนทับกันหยุดนิ่ง รูปร่างเลือนราง เหมือนถูกแสงบางอย่างผลักถอย เสียงกระซิบแผ่วลง แปรเปลี่ยนเป็นความเงียบลึก พื้นไม้หยุดสั่น รอยแตกค่อยๆสงบ เหมือนไม่เคยขยับมาก่อน แสงตะเกียงกลับมั่นคง เปลวไฟตั้งตรง ไม่ไหวเอน อากาศอุ่นขึ้นทีละน้อย ลมหายใจเริ่มเป็นปกติ ชายเจ้าของบ้านทรุดนั่ง หัวใจยังเต้นแรง แต่ไม่วุ่นวายเหมือนก่อน รูปบูชาบนหิ้งหยุดสั่น แสงสะท้อนอ่อนโยน เหมือนการปลอบประโลม ความเงียบที่กลับมา ไม่ใช่ความเงียบที่คุกคาม แต่เป็นความเงียบที่เฝ้ามอง เขาหลับตา ปล่อยลมหายใจยาว มือที่พนมค่อยๆคลาย กลิ่นธูปอ่อนๆกลับมาอีกครั้ง ผสมกับกลิ่นไม้เก่า ให้ความรู้สึกคุ้นเคย ลมเบาพัดผ่านหน้าต่าง ไม่เย็น ไม่ร้อน เสียงยามค่ำคืนภายนอกดังขึ้น เหมือนโลกกลับมาเคลื่อนไหว แสงแรกของเช้าเริ่มแตะขอบฟ้า ลอดเข้ามาในบ้าน ผสานกับแสงตะเกียง ชายเจ้าของบ้านลืมตา มองไปรอบห้อง ด้วยสายตาที่นิ่งกว่าเดิม เขาลุกขึ้นยืนช้าๆ ร่างกายอ่อนล้า แต่จิตใจมั่นคง ตะเกียงถูกดับอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่เพราะแสงหมดค่า แต่เพราะแสงนั้นได้อยู่ในใจแล้ว คืนแห่งความหวาดกลัวผ่านพ้น เหลือเพียงความเข้าใจที่ลึกขึ้น เขารู้ดี มีบางคืนที่ความมืดเข้ามาใกล้ เพื่อทดสอบความเชื่อ และในคืนนั้น พระเจ้าทรงเฝ้ามองจริง ไม่ใช่เพื่อสร้างความกลัว แต่เพื่อให้มนุษย์รู้ ว่าศรัทธายังคงส่องสว่าง แม้ในความมืดที่สุดหนึ่ง กดไลค์และคอมเมนต์ ไลค์และคอมเมนต์ 2. คุณเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บอกในคอมเมนต์ คุณเรียนรู้อะไร บอกในคอมเมนต์ 3. ประทับใจไหม แชร์ให้เพื่อนดู ชอบไหม แชร์ 4. เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เล่าประสบการณ์ของคุณ รู้สึกไหม เล่าเรื่องของคุณ 5. อินไปกับเรื่องราวนี้ไหม กดไลค์และติดตาม ชอบไหม Like and Subscribe 6. แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเพื่อน Comment and Share 7. คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เลย คิดยังไง คอมเมนต์ 8. แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดู แชร์ให้เพื่อน 9. กดไลค์และส่งต่อให้คนอื่น Like and ส่งต่อ 10.